โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันในคืนที่3เลยนะครับ กับเกม Five Nights at Candy 3 เนาะ ผมว่าคืนนี้น่าจะมีแมวนะ ผมว่าน่าจะยากขึ้น โอเค มาเริ่มเลย เดี๋ยวมันจะไม่จบเอา เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมา2วันนะครับ โอเค ก็ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปจากผมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แบบวิวตกมาก คือยังไงอะ คือผมโดนปิดการมองเห็นหรือเปล่านะครับ ทำไมไม่มีคนดูมาดูผมเลย <laughs> คือส่วนมากแล้วมันจะแบบ คือมันจะมีคนมาดูผมอะนะ คือสักร้อย ร้อยก็ร้อยสองร้อยแหละครับ คือทำไมเดี๋ยวนี้มันมีน้อยจังเลย คือทุกคนแบบหนีไปเล่นสงกรานต์กันหรือเปล่า เพราะช่วงนี้มันเทศกาลสงกรานต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหาหนูกันต่อนะ คือว่ารอบนี้เราต้องหาแมวด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูแมวกันนะ <laughs> ดูแมวของจริงนะเนี่ย เอาจริง แมวแบบไม่ธรรมดานะ แมวปีศาจด้วยอะ ประเด็นอะ เฮ้ย ได้ยินเสียงหายใจ อุ๊ย นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห โผล่มาเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงเคาะ เฮ้ย เฮ้ย คือเราต้องฟังเสียงหายใจนะครับ ถ้าแมวมันมานะ โอเค โอเค จะพุ่งมาปะเนี่ย อย่าพุ่งมานะ เฮ้ย เจอ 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 เห็น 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 ไม่ต้องเลยแคท เฮ้ย ได้ยินเสียงว่ะ เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งเข้ามานะ เอาจริง เฮ้ย โอ้โห ตกใจ มาตอนไหนแมว โห มีแมวยากขึ้นเลยผมว่าเนี่ย โอ้โห แย่ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รีเทปก่อน โอเค เฮ้ย เห็น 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 เห็นหนู เห็นหนู โอเค แมวยังไม่มาใช่ไหม เฮ้ย แมวมาแล้ว อันนี้คือต้องทยอยมองมันตลอดเหรอ ได้ยินเสียงเคาะ โอเค หนูมา เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อน นั่งนี่ดีก่อน คือได้ยินเสียงแมวแล้วอุ้ย กูว่ามาแน่แมวเมื่อกี้ ลงไปลงไป โอเค โอ้ รอด เดี๋ยวนะแมวอยู่ตรงไหน ยังไม่มาใช่ไหมแมวอ่ะ ปิดไงเนี่ย โอ้ โหเมื่อกี้คือผมถึงกับเงียบเลยเมื่อกี้เพราะว่าต้องใช้สมาธินะครับ เฮ้ยแมวแมวเจอเจอ เห็นนะเห็นนะแคท เฮ้ย คือมันจะมา ฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช่ปะแมวเนี่ย เฮ้ย แกแอบมองเราอยู่หรือเปล่าเฮ้ยไอ้นี่ก็แอบมอง ได้ยินเสียงเคาะ เฮ้ย เห็นนะเมื่อกี้ โอเค โห ต้องมารีเทปต่อเดี๋ยวนะ เฮ้ยเห็นเห็นเห็น ลงไปเลย เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ โอ้ เผลอไม่ได้เราเนี่ย โอเคโอเค โอเคฝั่งนี้ มาแล้ว โอเค easy เดี๋ยวนะได้ยินเสียงแมวนะ ลงไปเลย โอเค ตี 3แล้ว เริ่มตึงเครียดแล้วตอนนี้ทุกคนคือผม เริ่มเล่นแล้วเริ่มตึงเครียดแล้วเนี่ย อุ้ย โห โผล่มาตอนไหนเนี่ย โห แมว ฉันเห็นนายนะแมว ไอ้นี่ก็มาอีก ทั้งหนูทั้งแมวเลยเนี่ย โอเค โอเค คือผมขอแค่แบบแมวไม่มาตอนที่ไอ้แรดมันมา หนูมันมา เนี่ย เราต้องมาคอยส่องดูมันอะ คือถ้ามันโผล่มาใกล้หน้าเราตอนไหนคือเราตายได้นะ เพราะว่ามันจะ jump scare เราทันที ถ้าเราแบบไม่คอยมาจ้องมองมันอะ โอ้โห เคยเห็นนะ จะมาก็มาเถอะเอาจริง เฮ้ย <laughs> เจอนะแมวเมื่อกี้ เล่นเทปต่อ เฮ้ยเห็นนะเมื่อกี้ คือไอ้แมวเนี่ยมันแบบ แอบมองเราอยู่ใต้เตียงไม่พอนะ คือ มันทำเสียงรบกวนต่อแบบ ไอ้เทปเล่นเสียงแล้วอะ ยามที่ไอ้หนูมันเข้ามาแล้วอะ เฮ้ยเห็นนะเมื่อกี้ แต่ที่แน่คือก็มีวิธีที่จะปิดอยู่นะครับ ก็ เราต้องรีบนะ รีบไปปิด เพราะว่า ถ้าเราแบบช้าเกินไปไอ้หนูมันจะฆ่าเราได้นะ แต่ว่าผม เฮ้ย เฮ้ย อยู่ฝั่งไหนวะ โอ้ มาตอนไหนเนี่ย หนูมาแน่นอนเลย เฮ้ย หนูมาแล้วแมวมาดิ โอ้ย ลงไป เออ โอ้ เกือบตายเมื่อกี้ โอ้ เสียวเกิน ช้าไม่ได้แนวจริง โอเค ผ่านสักที โอ้ รอดมาได้นะครับ สำหรับคืนที่3นะ มินิเกมเหมือนเดิม คือจะให้เล่นซ่อนแอบแล้วก็โดนแบบ jump scare เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย โอเค เจอเด็กผู้หญิง ทักทายเหมือนเดิม คือ ผมอาจจะพูดเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบมันดึกแล้วประมาณ โอ้โห 5 ทุ่มครึ่งนะ พูดแรงไม่ได้ ผมเกรงใจข้างบ้าน ใครเนี่ย มึงใครเนี่ย เฮ้ย ใครไม่รู้นะครับ แบบเหมือนตัวตลกเลยอะ ยืนอยู่ตรง นั้นอะ ตรงที่เราผ่านเมื่อกี้เนาะ ผมจำได้ว่าไอ้ที่มันยืนอยู่เมื่อกี้น่าจะเป็นห้องสตาฟป่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ใช่นะครับ ห้องสตาฟนะ ผมจะไม่ยุ่งดีกว่า เพราะว่ามันไม่คุยกับเรา ผมเลยไม่ยุ่ง เหมือนเดิมใช่ปะเนี่ย นี่ล่ะ นี่อะไรเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเป็นหนูปะ โอเค ใช่แหละ อันนี้คือจะชวนเล่นซ่อนแอบอีกใช่ไหมเนี่ย โอเค เชิญ คือ โดนมา2พาร์ทแล้ว ยังไงก็โดนเหมือนเดิมอะ เล่นก็ได้ โอเค เป็นฝ่ายนับเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย โอเค เราคงเป็นแบบ ฝ่ายซ่อนอะนะ หมาข้างบ้านเห่าอะไรวะเนี่ย โอ้ย เห่าทำไมตอนอัดคลิปอยู่เนี่ย ถามจริงเถอะ โอเค แล้วก็ ซ่อนเหมือนเดิมนะครับ หมามันเห่าอะไรเนี่ย โอ้ย โดนหลอกเหมือนเดิมมะเนี่ย <laughs> โอเคก็เจอกัน part หน้านะครับ กับคืนที่ 4เนาะโอเค ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปจากผมนะครับ โอเค ก็ให้กำลังใจผมหน่อยช่วงนี้คือวิวตกมากนะครับทุกคนคือไม่มีคนดูเลยอะ ก็ไม่เป็นไรผมก็อาจจะสู้ต่อไปนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่า see you again ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ